สวัสดีครับ ผมนายพิภพนาคพิศิรินะครับ แล้วก็นายปุณวัฒน์รักวิชานะครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาทำสื่อการสอนสร้างภาพเคลื่อนไหวด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop CS6 นะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมนะครับ เราก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ให้เราดูที่เมนูบาร์นะครับ แล้วคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็สร้างหน้ากระดาษนะครับ กดที่ New ก็ได้หรือ Ctrl N ก็ได้นะครับ ผมจะเลือกกด New นะครับ ส่วน Name นะครับ ผมก็จะตั้งเป็นรูปนะครับ ส่วนความกว้างผมจะอยู่ที่ 1417 นะครับ ส่วนความสูงอยู่ที่ 1134 แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ เราก็จะได้หน้าต่างมาแล้วนะครับ หน้าสีขาวนะครับ หน้ากระดาษ ส่วนกุญแจคีย์ตรง layer นะครับ ให้เราลบทิ้งได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เรามาที่เมนูบาร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด Open ก็ได้หรือ Ctrl O ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไปเอารูปภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราเลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ให้เรามาที่เครื่องมือ Quick Selection Tool นะครับ แล้วก็ให้เราครอบรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากนั้นที่เราครอบเสร็จนะครับ ให้เราคลิกมาที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ แล้วก็ให้เราลากไปที่หน้ากระดาษที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ ให้มันแบบที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะเอาไว้ฝั่งขวานะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เรากดไปที่ Windows นะครับ แล้วก็กด Timeline นะครับ ผมก็จะได้ Timeline ตรงนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ Video Timeline นะครับ เราก็จะได้หน้าต่างวิดีโอเล่นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาที่เครื่องมือ Convert to Frame Animation นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราคัดลอกมาอีก 1 เฟรมนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ตั้งเวลาตรงนี้นะครับ ให้เป็น 0.1 นะครับ ทั้ง 2 อันเลยนะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่รูปภาพนะครับ แล้วก็กดชิปไปด้วยนะครับ เพื่อภาพจะได้ไม่ขยับขึ้นบนนะครับ หรือลงล่างนะครับ ให้เราเลื่อนมาให้สุดเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ แล้วก็ให้เรากดที่เหมือนลูกวงกลม3มิตินะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ เลือกได้เลยว่าจะเอากี่เฟรมนะครับ ตรงนี้นะครับ frame to add นะครับ ผมจะเลือกเป็น 50 เฟรมนะครับ ภาพจะได้ลื่นไหลขึ้นนะครับ หลังจากนั้นให้กดโอเคนะครับ ก็จะได้เฟรมมาทั้งหมด 52 เฟรมนะครับ ให้เราลองกด play ดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์อีกทีนะครับ เพื่อเซฟนะครับ แล้วก็กดมาที่ Save for Web นะครับ แล้วก็ให้เรากดเซฟเลยนะครับ เซฟได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ผมจะไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการค้นหางานนะครับ เซฟแล้วก็กดโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กลุ่มผมนายพิภพและนายปุณวัฒน์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ